การรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2564 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนภูเวียงวิทยายน ภายใต้การนำของนางวนิดา เครือไกรวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ในรอบ 6 เดือนได้มีการดำเนินงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการ โรงเรียนภูเวียงวิทยายน ได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารจัดการศึกษา โดยมีการจัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์เพื่อลงสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี โดยนำนโยบายจากสพฐ และจากนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สู่การปฏิบัติ 2. โรงเรียนได้ดำเนินตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ตามกิจกรรมที่ได้รับจัดสรร ได้ตามกำหนดเวลาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 กำหนด และผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในระดับมาก 3. โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อม การประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการประเมินการอ่านการเขียน และแยกนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ นักเรียนที่มีปัญหาการอ่านและการเขียนต่ำ จะจัดสอนเสริมภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาการรับนักเรียน โดยการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนในปีการศึกษา 2564 ได้แก่ การออกเยี่ยมบ้าน การแสดงผลงานนักเรียน 4. การดำเนินการบริหารโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยนักเรียนทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ โดยสนับสนุนให้ครูมีการจัดกิจกรรมสอนเสริมเป็นรายบุคคล การทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา การจัดทำนวัตกรรมหรือชุดฝึก การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การจัดกิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต เป็นต้น 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ในการบริหารจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยายน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการเรียนรู้ดังนี้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา และนำหลักสูตรต้านทุจริตมาใช้บูรณาการร่วม ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการขับเคลื่อนผ่านทางการนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามให้คณะครู จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเชื่อมโยงกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และส่งเสริมให้มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา นิเทศติดตามให้ครู มีการวัดผลและประเมินผลที่สอดคล้องกับสภาพจริง นอกจากนั้น มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียน ในการทดสอบระดับชาติในทุกระดับชั้น ได้แก่ การทดสอบ NT การทดสอบ RT การทดสอบ ONET โดยเน้นใน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยนำข้อมูลจากผลการทดสอบในปีการศึกษาที่ผ่านมา นำมาหาแนวทางร่วมกับฝ่ายวิชาการและครูประจำชั้น เพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และมีการสอนเสริมให้กับนักเรียนในวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ ครูทุกคนได้รับการนิเทศระดับชั้นเรียนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง และมีการสรุปภาพรวม แล้วพัฒนาโดยใช้กระบวนการ PLC มาใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และโรงเรียนเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนกสศ ในการพัฒนากระบวนการพัฒนาความคิดชั้นสูง โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน และการสอนแบบเปิด มีการเปิดชั้นเรียนระดับโรงเรียน และระดับชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น 3. ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านงบประมาณด้วยความโปร่งใส มีการบริหารจัดการทรัพยากรให้เหมาะสมกับงาน มีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน นอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆในชุมชน ในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในอำเภอเวียงเก่า เช่น โรงเรียนต่างๆในศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเวียงเก่า เทศบาลตำบลในเมือง การไฟฟ้าอำเภอภูเวียง การไฟฟ้าอำเภอเวียงเก่า โรงพยาบาลเวียงเก่า สถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงเก่า เป็นต้น เพื่อมาช่วยในการบริหารจัดการในสถานศึกษา นอกจากนั้นโรงเรียนจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการช่วยเหลือ และส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการ โรงเรียนได้รับความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อจัดทำรั้ว ทางด้านทิศเหนือของโรงเรียนจนแล้วเสร็จ ใช้งบประมาณ 250,000 บาท และได้รับเงินบริจาคต่อเติมปรับปรุงห้องครัว เป็นเงิน 60,000 บาท 4. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมให้คณะครูในโรงเรียน มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในหลักสูตรที่ทางต้นสังกัดจัดขึ้น และที่หน่วยงานอื่นจัดขึ้น ได้นำคณะครูศึกษาดูงานโรงเรียนโรจน์วิมล การเข้าร่วมประชุมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ Lesson Study และ Open Approach ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนกสศ และศึกษาดูงานเข้ารับการอบรมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการบริหารงานภายในโรงเรียน ทำให้เกิดผลดังต่อไปนี้ ด้านครู 1. ได้รับการพัฒนาส่งเสริมในด้านวิชาชีพจากสถาบันวิจัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น 2. ครูได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน จำนวน 6 คน 3. ครูได้รับเกียรติบัตรผู้ขับเคลื่อนเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศ 4. ครูได้รับรางวัลการประกวดรางวัลนวัตกรรมโรงเรียนดีประจำตำบล ถึง 5 รางวัล 5. ครูได้รับเกียรติบัตรครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมระดับสพฐ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นักเรียนมีผลการแข่งขัน รางวัลชนะเลิศการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับจังหวัด จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นักเรียนทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อย ในการประเมินอุทยานธรณีระดับประเทศ และร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในการจัดกิจกรรมต้อนรับ นักเรียนได้รับเกียรติบัตรโครงงานคุณธรรมระดับสพฐ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผลจากการร่วมมือและการบริหารโรงเรียนกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ส่งผลต่อผลสำเร็จ และความภาคภูมิใจของโรงเรียน ดังนี้ 1. เป็นโรงเรียนเครือข่าย การประเมินเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศ 2. ผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบ O-NET สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 4. ผลการสอบ RT ระดับดีมาก 5. เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน 6. เกียรติบัตรโครงงานคุณธรรมสพฐ.